หน่วยฤดูฝน เรื่องอุปกรณ์ในการป้องกันฝนชั้นอนุบาล วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้อุปกรณ์ที่เราจะใช้ป้องกันตัวในหน้าฝนนั่นเองค่ะ ว่ามีอะไรบ้างถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สภาพอากาศในฤดูฝนนั้นนะคะ เราจะพบเห็นก้อนเมฆนะคะ แล้วก็มีฝนตกและในบางครั้งนะคะ จะเกิดฟ้าร้อง ฟ้าผ่า แล้วก็ฟ้าแลบให้เราได้เห็นบ่อยๆค่ะ ดังนั้นอุปกรณ์ที่จะช่วยป้องกันฝนนะคะ ในช่วงฤดูฝนนะคะ ได้แก่ร่มนะคะ เด็กๆควรพกร่มในหน้าฝนนะคะ เสื้อกันฝนที่ต้องสวมใส่ และรองเท้าบูทนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เท้าของเราเปียกน้ำฝน หรือเดินไปในบริเวณที่มีน้ำขังนะคะ เพราะว่าน้ำเหล่านี้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค และอาจทำให้เกิดโรคฉี่หนูได้นะคะ และเรามาดูวิธีการแต่งกายกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีเสื้อกันฝน รองเท้าบูท แล้วก็ร่มนั่นเองค่ะ ในขณะที่ฝนตกใช่ไหมคะ เด็กๆต้องพกอุปกรณ์เหล่านี้ไว้ด้วยนะคะ งานมอบหมายให้กับเด็กๆคนเก่งของคุณครูนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเตรียมอุปกรณ์ในการเรียนไม่ว่าจะเป็นสีดินสอยางลบนะคะขึ้นมา และลงมือทำไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปภาพส่งมาในกลุ่มไลน์น้องอนุบาล ให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ
เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดให้เจอหน้าเดียวกับคุณครูเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะว่าอุปกรณ์ในการป้องกันฝนนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูคำสั่งกันก่อนนะคะ เด็กๆ เขียนคำตามรอยประ และลากเส้น โยงภาพเด็ก ไปหาภาพอุปกรณ์ป้องกันฝนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะคำว่าฝนนั้นมีตัวภาษาอังกฤษตัวอะไรบ้าง เด็กๆมาดูพร้อมคุณครูเลยค่ะ R A I N Rain Rain ฝน เดี๋ยวเรามาเขียนคำตามกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆจับดินสอนะคะ แล้วก็ลากเส้นตามคุณครูได้เลย มาอ่านคำตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ R A I N Rain Rain แปลว่าฝนค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะคะว่าอุปกรณ์ในการป้องกันฝนตกนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาดูพร้อมคุณครูได้เลย เดี๋ยวเราจะลากเส้นนะคะ ลากเส้นโยงผ้าไปหาอุปกรณ์ในการป้องกันฝนนะคะเด็กๆ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าฝนตก เราก็ต้องใช้อะไรคะเด็กๆใช้ร่มนะคะ เด็กๆลากเส้นร่มนะคะ มาหาเด็กแบบนี้ได้เลย ใช้อะไรอีกคะเด็กๆใช้เสื้อกันฝนใช่ไหมลากเด็กไปหาเสื้อกันฝนเลยค่ะ เสร็จแล้ว มีอะไรอีกหรือเปล่านะ เด็กๆลองมองดูสิคะ เราจะใส่อะไรในการป้องกันฝนได้อีกคะเด็กๆรองเท้าใช่ไหมลูก เราก็พาเด็กคนนี้นะคะ มาหาภาพรองเท้าได้เลย เราเรียกรองเท้านี้ว่ารองเท้าบูทนะคะเด็กๆ ส่วนผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอเราจะเอาไว้ใช้ในฤดูหนาว ถ้าอากาศหนาวเราจะใช้ผ้าพันคอนะคะเด็กๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมส่งภาพมาให้คุณครูได้ชมกันบ้าง วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ